สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการทำชาเขียวนมสดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องง้อหม้อต้มแล้วก็ไม่ต้องง้อเครื่องชงกาแฟในการสกัดน้ำชานะครับ ผมเริ่มจากใช้น้ำร้อนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ครับผม ต่อจากนั้นใช้ใบชาเขียวครับ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ ลงไปที่น้ำร้อนนะครับ ชงจนน้ำชาเขียวนะครับ มีกลิ่นโชยขึ้นจมูกนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆใช้ตัวกระชอนนะครับ หรือว่ากรวยนะที่มีตัวกระชอนหรือว่าตะแกรงด้านในในการกรองเอาขี้ชาออกนะครับ โอเคเราจะได้น้ำชาเขียวนะครับ พร้อมที่จะเอามาปรุงแล้วนะครับผมสำหรับเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีนมข้นหวานนะครับ หนึ่งจุดห้า ออนซ์ครับ หรือว่า สี่สิบห้ามิลลิลิตร ครับ นมข้นจืดครับ สี่สิบห้ามิลลิลิตร เหมือนกันครับผม แล้วก็ชงให้เครื่องปรุงเข้ากันครับผม เราก็ได้น้ำชาเขียวนมสดนะครับ เป็นเมนูเย็นนะครับ พร้อมเทใส่แก้วเสิร์ฟได้เลยครับผม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูชาเขียวนมสดนะครับผมชงดื่มเองง่ายๆนะครับ สไตล์คนทำกินครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ